สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
โอเคครับกับสวัสดีท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับมาครับผมมีการปรับเปลี่ยนทีมอีกเล็กน้อยนะสำหรับ ไอ ดี บากิของเรานะก็วันนี้นะครับผมได้ทำการโยกย้ายเกียร์นะครับไปติดให้กับเจ้า Sally ดาวิชีนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมเลยนำเอาตัว Sally ดาวิชีนะครับนำมาเข้าทีมอีกหนึ่งครั้งนะก็วันนี้ก็อยากจะรู้นะครับพอผ่านไปแบบโอ้โหนานพอสมควรแล้วนะที่ผมเลิกใช้ดาวิชีไปเนี่ยแต่พอณช่วงนี้เนี่ยผมอ่าไปเห็นหลายๆทีมเนาะซะส่วนมากนะครับจะไม่ใช้ร่าง Ultra นะแต่เขาจะไปใช้ร่าง Hyper นะเออผมก็เลยเอ๊ะอยากเอาดาวิชีเนี่ยลองกลับเข้าทีมอีกครั้งนะแล้วห่วงมาด้วยอ่าโดนแน่นอนนะครับก็เออมาอย่างน้อยเราก็มีคอนเทนต์แล้ววันนี้นะครับในการไปตะลุย พี วี พี นะในรอบนี้แถมอ่าวันนี้นะครับเนี่ยเป็นวันปิดลีกด้วยนะทีนี้ก็บันเทิงเลยนะครับผมไม่รู้ว่านะครับอ่าตัว พี วี พี นะครับอัลกอริทึมบอทเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะในวันนี้นะสำหรับวันปิดลีกของเรานะเอาล่ะสำหรับดาวิชีนะครับเดี๋ยวเราดู status คร่าวๆกันนิดนึงนะสำหรับ Sally ดาวิชีของเรานะเอาล่ะค่าพลังโจมตีเวทนะครับมีอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น นะค่าพลังชีวิตอยู่ที่สองล้านสามนะไม่ต้องตกใจนะครับตัวนี้มันนานมากแล้วนะสำหรับตัว Ranger ของเขานะก็ไม่แปลกใจนะที่ status มันจะแบบว่าอ่าแบบเก่ามากนะโอเคเอาล่ะส่วนเรื่องความเร็วก็หนึ่งร้อยสี่สิบสามเคลื่อนที่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับและการโจมตีเนี่ยสามร้อยสี่สิบนะครับก็มีการตีระยะ splash หนึ่งร้อยห้าสิบจุดนะครับอ่า cooldown skill ที่หนึ่งอยู่ที่สิบเอ็ดวิ cooldown skill ที่สองก็อยู่ที่สิบเอ็ดวิเหมือนกันนะส่วนเรื่อง cooldown นะครับ cooldown Ranger นะก็น่าจะต่ำกว่านะน่าต่ำกว่าพวก Ultra ปกตินะเออผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเป็น Ultra Ultra นี่เท่าไหร่หกเนาะโอเคอันนี้โอ้อันนี้เป็นตัว B นะเดี๋ยวเรามาดูที่มันจิโร่หรือว่าไมกี้ หกจุดห้า โอเคถ้าจำไม่ผิดนะครับเรื่องตัว Ultra เนี่ย cooldown มันอยู่อยู่ที่ สี่จุดห้า นะแต่ตัวเราดาวิชีเนี่ยอยู่ที่สี่วิเท่านั้นเองนะก็หายไปแค่ ศูนย์จุดห้า เท่านั้นนะครับอืมก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษเลยละกันนะส่วนค่าแร่ธาตุใช้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะก็ถือว่าถามว่าเยอะไหมมันกลางๆอ่ะสำหรับตัวนี้นะเอาล่ะผมคิดว่านะเราจะไปดวลหนึ่งหนึ่งดีไหมหรือเราจะไปทดลองในเฟสหลักกันก่อนในเรื่องก๊อปนะเพราะว่าเรามีโดนแน่นอนไงแต่ว่าโดยพื้นฐานเขาเนี่ยมันโดนอ่ามันก็จะแม่นอยู่แล้วนะเอาล่ะเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวไปลองกันดีกว่านะเดี๋ยวค่อยไป พี วี พี กันแล้วกันนะสำหรับตัว Sally ดาวิชีนะแต่วันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไม่มีการทดลองแบบดวลหนึ่งหนึ่งอะไรประมาณนี้นะเพราะว่ามันแบบว่าตัวมันเก่ากึกพอปล่อยออกมามันก็น่าจะแบบว่าโดนแล้วนะโดนแบบว่าขีปนาวุธเปี้ยงเดียวก็น่าจะจบแล้วนะเอาล่ะโอเคไปอ่ะพอเริ่ม มาครับพอตัดเข้าสู่เกมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าโอเคแร่เหลือเจ็ดร้อยเก้าสิบหกหน่วยนะโอเคเคลื่อนที่เร็วมากนะครับอ้าวเปี้ยงมาแล้ว summon summon อ่ะตัวบอสมาแล้วนะโอเคเอาเปี้ยงโอเคกระตุกเล็กน้อยด้วยนะโอเค buff นะครับอืม เปี้ยงก๊อปไหมก๊อปต่ออีกไหมโอเคทำไมกระตุกจังเลยอ่ะโอเคโอเคก็ถือว่าก็ประมาณนี้นะสำหรับดาวิชีนะแต่ว่าในเรื่องตัว ultra หรือ hyper เนี่ยตัวไหนก๊อปดีกว่ากันเนี่ยผมไม่รู้ว่าค่าแฝงมันเป็นยังไงนะสำหรับ Sally ดาวิชีนะเพราะว่าทั้งสองร่างที่ผมใช้งานมามันก็ไม่ได้ให้ความรู้สึกแตกต่างกันนะนะในเรื่องการก๊อปปี้นะแต่มันจะมีในเรื่องแค่ skill ที่สองเขาที่แบบ cooldown ลดลงแล้วก็ค่า status มันเพิ่มขึ้นในเรื่องการ buff นะเนี่ยเป็น buff เรื่องเพิ่มพลังชีวิตน่าจะเป็นเรื่องเกาะพลังชีวิตนะครับที่เพิ่มมากขึ้นนะนะเอาล่ะณตอนนี้เนี่ยขนนกผมหมดแล้วนะเดี๋ยวผมจะซื้อขนนกละกันนะโอเควันนี้ยาวๆกันเลยหกตานะเอาล่ะสำหรับ Sally ดาวิชีของเรานะเพื่อจะขึ้นไปลีกเพชร โอเคทีมนี้โอ้โหตัวบินบานตะไทยนะเอาล่ะน่าจะก๊อปได้แหละนะครับโอเคสำหรับฝั่งเราเนี่ยต้องเล่นแบบว่ายื้อนิดนึงนะผมไม่รู้ว่าตัวชนของผมเนี่ยมันจะยื้อได้นานสักเท่าไหร่นะเป็นเอเรนแล้วก็เจ้าอ่าเซลลี่นาฬิกาปู่นะ โอเคเรื่องก๊อปก็ขอให้โดนเยอะๆแล้วกันโอเคณตอนนี้เราก๊อปอัมบิโดมาเยอะพอสมควรเลยนะอืม โอเคพลาดไปนะโอเคลงน้ำแข็งแล้วก็สูตรเดิมนะโอเคพีเป็นอาวุธเราปั๊มไม่ทันโอเคเขาลงน้ำแข็งมา โอเคผมคิดว่าน่าจะสวยนะเนี่ยสวยในในเรื่องตัวบินนะนะอืม โอเคโอเคโอเค มานะอย่านะอย่านะ อย่างน้อยเราต้องดันให้จบก่อนนะเนี่ยถ้าดันไม่จบเราน่าจะแพ้ในเรื่องป้อมโอเคแพ้โอเคเกือบแล้วนะโอเคคิดว่าผมจะแพ้ในเรื่องป้อมซะอีกนะเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วโอเคพอเราไม่ได้เล่นเป็นตัวกันบินอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะมีเสียวๆกันบ้างนะในเรื่องอ่าเขาจะบินมาตีป้อมเราได้แบบอ่าง่ายดายนะโดยเฉพาะไอ้พวกโคนี่อ่าโคนี่คริสต์มาสใช่ไหมไอ้โคนี่ที่แบบว่าบินเร็วๆตีป้อมแรงๆอันนั้นแบบว่าโอ้โหจังไรจริงนะครับ เอาละทีมนี้ว่ายังไงเอาอีกแล้วนะสำหรับตัวบินของเรานะเอาละ <laughs> ตัวบินเนี่ยณช่วงลีกนะช่วงนี้เนี่ยมันจะเจอทุกน่าจะทุกทีมนะขนาดผมยังใช้เลยสำหรับ ไอ ดี นี้นะนะ ก็จะมีแบบว่าพอให้ได้ปั่นป่วนกันบ้างนะพอแบบว่าภาคพื้นเราสู้ไม่ได้แต่เรายื้อได้เนี่ยแล้วก็ให้ตัวบินของเราเนี่ยไปแบบว่าไปสอยป้อมเขาได้เลยไง โอ้โหอ่ะนะตอนนี้เนี่ยถามว่าดาวินชีเราเป็นไง <laughs> ก็เห็นได้เลยว่ามันก๊อปอย่างแม่นอยู่แล้วเลยนะ ยิ่งห่วงไปด้วยโดนแน่นอนอ่ะคุณไม่ต้องแปลกใจเลยครับว่า แบบแบบไอ้พวกแบบว่าตัวละครของเขาเนี่ยพืบแน่นอนอ่ะสำหรับฝั่งเราอะนะ <laughs> มันก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่ค่อนข้างจะป่วนได้ดีนะอ่ามันจะมีนิยามอยู่นะครับว่าเรามีดาวินชีเราก็จะมีตัวละครอ่าทุกตัวในทีมอยู่แล้วนะก็คือไปอาศัยการก๊อปเขาอยู่แล้วนะ เอาล่ะ อ่าณตอนนี้เนี่ย โอ้ ยิ่งลูกยิ่งลีกสูงขึ้นถามว่าการก๊อปสำหรับ Sally ดาวินชีเนี่ยมีผลมากขึ้นไหม ในความคิดส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีส่วนเพิ่มมากขึ้นในเรื่องการก๊อปที่ว่าโดน nerf ในเรื่องความแม่นลงนะถ้าไม่มีโดนแน่นอนอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีไม่เอ่อมีโดนแน่นอนเนี่ยเราถามว่าผมห่วงไหมก็ก็ไม่ห่วงอะไรเลยนะเพราะว่ายิ่งสูงขึ้นเนี่ยโดนแน่นอนมันก็ต้องยิ่งจำเป็นนะนะอืมไม่ใช่แค่ตัวดาวินชีเองนะตัวละคร Ranger ทุกตัวด้วยซ้ำที่เป็นเรื่อง damage skill หรือว่าเรื่องการป่วนนะครับผมบอกเลยว่าต้องมีโดนแน่นอนติดให้นะถ้าไม่มีติดให้เนี่ยการเล่นผมบอกเลยว่าคุณจะเล่นยากมากๆเลยนะ เอาล่ะเหลืออีก อ่าสามรอบนะครับ โอเคทีมนี้โอ้มีตัวกันบินด้วยนะแต่ว่าตัวแม็กเขาก็แบบว่าบานตะไทยนะมีโดนแน่นอนด้วยเอ่อหนึ่งตัวสองตัวนะสองตัวนี่มีแค่สองตัว สามตัวกับสี่ตัวโอ้โหเยอะเยอะเกินนะขอรีหาออกเลยแล้วกันนะถ้าตัวไหนแบบโดนเอ่อโดนแน่นอนเยอะจนเกินไปเนี่ยเราก็จะสู้ยากอะนะโอเคทีมนี้โอ้เก้าดาวทั้งทีมเลยนะแต่ว่ามีแม็กหนึ่งตัวนะ โอเคทีมนี้มียังไงบ้างมีโดนแน่นอนสองตัวนะเป็นมูลลดน้ำหนักโอเคเจ้าบาร็อกโอเคซิลฟี่โอเคโด <laughs> มีเกือบทุกตัวเลยโอเค เย็ดเคนะน่าจะรวยพอสมควรนะสำหรับทีมเมื่อกี้นะ โอเคเราต้องรีหาไปเรื่อยเราต้องคัดทีมตีอีกแล้วนะถ้าไม่คัดทีมตีเนี่ย <laughs> ผมบอกเลยว่าถ้าตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้าแพ้ได้เลยนะโอเค เอาละ โอเคทีมนี้ว่ายังไงนะ โอเคอ่ะเจออีกแล้ว Sally ดาบิชีนะ โอเคเจ้าเอเรนสเดิร์ดนะ เอาละสำหรับทีมต่อไปของเราจะเจอหรือเปล่าโอเคผมคิดว่าผมน่าจะรีหานานพอสมควรแล้วล่ะ เออเอาเป็นว่าเออตีทีมนี้เลยแล้วกันไหมโอเคมีไมค์ด้วยนะไมค์ในการใบ้นะโอเคทีมนี้แหละผมขี้เกียจรีหาแล้วล่ะโอเค น่าจะไม่มีตัวกันบินนะเมื่อกี้นะครับเราก็ไม่ได้อ่าเช็คดูเลยนะถ้าไม่มีตัวกันบินนะครับเราก็จะบินกันแบบว่าอย่างสบายใจอะนะ เออผมไม่รู้ว่าอัลกอริทึมบอทเป็นอะไรนะชอบลงน้ำแข็งเอ่อตลอดเลยนะเออชอบแบบทำลายกลุ่มของเราตลอดเลยอ่ะผมไม่รู้ว่าอัลกอริทึมทางตัวเกมเขาตั้งเป็นแบบนี้หรือเปล่าว่าพอเปิดเกมมาต้องลงน้ำแข็งใส่ฝั่งเราตลอดเลยหรือเปล่า โอเคนะตอนนี้โอ้โหโดนใบโดนทุกอย่างโอเคเอาอ่ะอ่ะเอาโอเคไป ผมคิดว่าเราน่าจะแพ้เจ้าบาวอันนี้หรือเปล่าบาวยมทูตนะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวจังไรเรียบร้อยแพ้นะครับโอเค บอทแม่งก็ฉลาดเหลือเกินนะ ยิ่งเป็นช่วงนี้เนี่ยผมละเกลียดบอทชิบหายเลยนะแถมเป็น buff เสาเวนด้วยนะผมบอกเลยว่าผมยังเกลียดเลยนะ ผมโคตรไม่ชอบเลยไอ้พวก buff เสาแบบนี้มันเล่นยากนะเพราะว่ามันเป็นการแย่งชิงตำแหน่ง position ในการยืนนะถ้าเรายืนไม่ดีเราก็มีโอกาสแพ้ได้เลยนะ โอเคทีมนี้เป็นยังไงบ้างนะโอเค โอ้โอ้โหเอาล่ะก็น่าจะสู้ได้แหละนะครับ เอาล่ะทีมนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะยังไงนะ ถ้าเราก๊อปได้ต่อเนื่องเนี่ยเราน่าจะจะมีโอกาสชนะเพิ่มมากขึ้นนะแต่ผมกลัวอย่างเดียวก็คืออัลกอริทึมบอทที่มันจังไรนะครับ โอเคโอเคโอ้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 เอาแล้ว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 โดนอีกแล้วโอ้ยเป็นอะไรอะ map ก็เป็นอย่างแคบเลยนะโอ้ โอ้โหเก่งเหลือเกิน bot ครับเก่งเหลือเกินโอ้ท้อว่ะ โอ้ยบางครั้งมันก็แบบทำให้เก่งจนเวอร์นะเออ bot นะแต่ว่ามันไม่สามารถแบบเกมเล่นเราแบบตอบโต้ได้ยากอะนะเออถ้าแบบว่า Ranger เราไม่ฉีกกันจริงๆอะมันก็แบบว่ามันสู้กันยากจริงนะครับอืม โอเคไหมน่าจะ comeback ได้แล้วล่ะโอเคน่าจะมีเรื่องในการ buff เสาเวทอีกห่วงมาด้วยอีกแล้วนะ โอเค เอาละครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวตัว Sally ดาวินซีนะก็คุณจะเห็นได้เลยว่าถ้า ถ้าเรื่องเรื่อง combine เนี่ยเราก็สังเกตได้อย่างเดิมนะครับมันก็ยังมีให้เห็นอยู่เหมือนเดิมนะเพราะว่าตัว Ranger เขาเก่าแล้วนะถ้าแบบว่าโดนเปี้ยงเดียวก็อ่าทีเดียวตายอยู่แล้วนะแต่ถ้ามีแบบว่าทีมเอื้อมหน่วยเส้นหนึ่งอ่ะมีตัว reset skill มีตัว buff อ่าเกาะพลังชีวิตหรือ buff อมตะอย่างเงี้ยทำให้ตัว Sally ดาวินชีเนี่ยเขาได้ก๊อปนะผมบอกเลยว่าก็ปั่นป่วนพอสมควรเลยนะเอ้ยก็ถือว่าเป็นเองตัวละครที่ค่อนข้างจะแบบว่าป่วนใช้ได้เลยนะครับสำหรับสำหรับ Sally ดาวินชี แต่ตอนที่เรารีหาตัวทีมที่เราตีเนี่ยเราก็จะสังเกตได้หลายๆทีมนะว่าเฮ้ยเขาใช้ Sally ดาวินชีแต่จะเป็นร่าง hyper นะแต่ณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะรอเป็นร่าง hyper หรือเปล่านะเออเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันละกันนะสำหรับ Sally ดาวินชีนะครับโอเคก็วันนี้ก็มาเราไม่เห็นแล้วเลยว่า Sally ดาวินชีบวกกับเกียร์โดแน่นอนนะครับก็ทำให้เห็นแล้วว่าก็แม่นนะยิ่งเป็นลีดที่สูงขึ้นมันก็ต้องมีเกียร์โดแน่นอนเนี่ยอ่ะติดให้กับเขาอยู่แล้วนะถ้าไม่มีเนี่ยผมบอกเลยว่าก็คงจะเล่นยากนะการก๊อปก็ผมคิดว่าน่าจะโดนบ้างไม่โดนบ้างนะแต่พอมีโดนแน่นอนเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่ามันก็โดนแทบจะทุกรอบเลยนะเอาล่ะผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ